สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแนะนำพื้นฐานอันต่อไปก็คือการอยู่ในเลนแล้วก็การตี creep แล้วก็ last creep นั่นเองนะครับมีเทคนิคยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Dota นะครับหรือ Defense of the Ancients นะครับก็หมายความว่าการปกป้องบ้านของเรานั่นเองนะครับถ้าเราปกป้องบ้านของเราหรือว่า Ancient ของเราได้นะครับเราก็จะไม่แพ้นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะนะครับถ้าเราอยากจะชนะเราต้องไปตีบ้านฝั่งตรงข้ามให้แตกนะครับโดยเกมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะครับก็คือ Radiant ฝั่งสีเขียวแล้วก็ Dire ฝั่งสีแดงๆครับโดยการที่เราจะไปเอาบ้านเขาให้ได้เนี่ยนะครับหรือว่าเราจะชนะเกมให้ได้เราจะต้องผ่านอันดับของเกมแต่ละอันดับไปก่อนนะครับโดยอันดับแรกและสำคัญมากก็คือการอยู่ในเลนนั่นเองนะครับหรือการ laning นะครับ โดยแต่ละเลนก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันนะครับตัวอย่างเช่น off lane mid lane แล้วก็ safe lane นั่นเองนะครับ ตอนเริ่มต้นของเกมจะเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดของตัวฮีโร่นะครับการอยู่เลนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพื่อที่จะสะสมเงินแล้วก็เลเวลโดยการที่เอาเงินและเลเวลเนี่ยไปชนะฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ แล้วทำไมแต่ละเลนถึงมีชื่อไม่เหมือนกันล่ะก็จะสังเกตได้นะครับว่า safe lane creep เนี่ยจะเดินมาใกล้ tower ของเรามากกว่านะครับทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากกว่านั่นเองส่วน offlane creep ฝั่งเราจะเดินไปใกล้ tower ฝั่งตรงข้ามมากกว่าทำให้เลนนี้อันตรายกว่ากันนั่นเองนะครับส่วนเลนกลางเนี่ยครับ creep ก็จะเจอกันตรงกลางนั่นเองนะครับ เทคนิคสำคัญที่จะทำให้เราได้เปรียบสำหรับการอยู่ในเลนก็คือการบล็อก creep หรือการบัง creep นั่นเองนะครับการบล็อก creep ก็คือการเดินเดินอยู่หน้า creep ทำให้ creep เนี่ยเดินช้าลงพอ creep เดินช้าลงปุ๊บ creep ก็จะไปเจอกันช้าขึ้นที่ในเลนนะครับก็ทำให้เราได้เปรียบอย่างเช่นการไป mid lane เนี่ยนะครับการบล็อก creep จะทำให้ creep เนี่ยมาอยู่บนเนินฝั่งเราแทนที่จะไปอยู่บนเนินฝั่งตรงข้ามซึ่งการทำให้การ last creep แล้วก็การ deny creep เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ trick สำหรับผู้ที่ไป offlane นะครับฮีโร่อย่างเช่น Clockwork หรือ Earthshaker สามารถทำให้ creep เดินเข้ามาใกล้ tower ฝั่งเราได้มากขึ้นด้วยนะครับโดยใช้ skill นั่นเองอย่าง Clockwork ก็คือการใช้ Clock นะครับโดยการ creep ไว้ทำให้ creep เนี่ยไม่เดินไปเร็วเกินไปแล้วก็ไปเจอฝั่งตรงข้ามเร็วเกินไปนะครับก็จะทำให้ creep เนี่ยมาเจอกันใกล้ tower ฝั่งเรามากขึ้นนะครับ เราไปดูกันได้เลยครับ พอ creep มาเจอกันใกล้ tower มากขึ้นนะครับก็จะทำให้เรา last creep แล้วก็ deny creep ได้มากขึ้นอีกทั้งยังได้ค่าประสบการณ์ง่ายขึ้นด้วยนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากในการอยู่ในเลน การบล็อก creep ก็สามารถทำได้โดย Earthshaker เหมือนกันนะครับโดยใช้ skill 1ของ Earthshaker นั่นเองหรือ skill Fissure ซึ่งเป็นการบล็อก creep โดยทำให้ creep เนี่ยไม่สามารถเดินผ่านไปได้ พอ creep ไม่สามารถเดินผ่านไปได้ก็จะมาเจอกันหน้า tower เราทำให้เรา last creep แล้วก็ deny creep ได้ง่ายขึ้นเหมือนช็อตเมื่อกี้นั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่าการบล็อก creep แบบนี้ทำให้ creep นั้นมาอยู่ใกล้ tower เรา แทนที่จะไปอยู่ใกล้ tower ฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับ อันต่อไปก็คือนะครับการ cancel animation นะครับหรือว่าการยกเลิกท่าตีของเรานั่นเองนะครับ โดยที่ฮีโร่แต่ละตัวก็จะมีท่าตีที่แตกต่างกัน แล้วก็ยังมีความเร็วที่แตกต่างกันอีกด้วยนะครับ การ cancel ท่าตีสามารถทำได้โดยการกด S บนคีย์บอร์ดนะครับ หรือว่ากดปุ่ม stop นั่นเองนะครับของฮีโร่ โดยการ cancel ท่าตีนั้นมีข้อดีก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นไม่สามารถกะได้ หรือฝั่งตรงข้ามนั้นงงว่าเราจะ last hit creep หรือว่า deny creep ตัวนี้ตอนไหนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ อันต่อไปก็คือการดึง creep ฝั่งตรงข้ามมาที่ตัวเรานั่นเองนะครับ โดยการที่เราเดินเข้าไปใกล้ creep ฝั่งตรงข้าม แล้วกดตีที่ฮีโร่ฝั่งตรงข้าม creep ฝั่งตรงข้ามนั้นจะเดินมาหาเรานะครับ อันนี้นั้นมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์ก็คือทำให้ creep นั้นเดินเข้ามาหาเราใกล้ขึ้น ทำให้ creep นั้นเดินเข้ามาหาใกล้ tower มากขึ้น ทำให้เรา last hit ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคนที่เวลาเดินเข้า tower นะครับ แล้ว tower หันมาตีเรา แล้วไม่รู้จะเอา tower นั้นออกจากเรายังไงนะครับ การทำง่ายๆก็คือการกด A แล้วกดคลิกซ้ายไปที่ creep หรือว่าฮีโร่ฝั่งเรานั่นเองนะครับ แล้ว tower นั้นก็จะหาตัว target ใหม่ เพื่อจะไปตีนั่นเองนะครับ ก็เป็นการเอา tower ออกจากเราง่ายๆนั่นเองนะครับ เอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการอยู่ในเลนหรือว่า Laning Stage ของ Dota 2 นั่นเองนะครับ โดยการกระทำหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็มีทั้งเทคนิคในการบล็อก creep ในการดัน creep แล้วก็การ last creep ก็ deny ก็มีหลาย ๆ อย่างให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ ใครที่ชอบวิดีโออย่าลืม subscribe channel YouTube ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ